แต่ว่าเขาก็ดีอยู่
ยังคือว่าต้องสูงขึ้น มันจะได้ลงเลย ถ้าลงสูงมันจะได้
อันความทุกข์ก็เด้ขึ้นไปติ
ลงบัดขึ้น
เจ้าไปยับมาหาเราแม่
เราบอกเรา
อันความทุกข์ย่อมเกิดนี้เพราะความอยาก ต้องลำบากหอบสังขารแสวงหา เพราะทำตามกิเลสมันชักพา ทำให้ค่าของชีวิตเราลดลง ถ้าอยากอยู่ในโลกนี้อย่างมีค่า เราต้องมาฝึกจิตใจอย่าให้หลง ทำหน้าที่ของเราอย่างซื่อตรง แล้วก็เอาอย่างองค์พระศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านกล่าวสอน ว่าอย่าทำใจร้อนกันเลยนะ ให้มีสติกำหนดรู้ทุกเวลา เพื่อกำจัดตัวอวิชชาให้หมดไป อวิชชานั้นคือความไม่รู้ หากไปอยู่กับใครย่อมฉิบหาย จะทำให้มืดบอดทั้งกายใจ เพราะกิเลสทั้งหลายมันครอบงำ หากว่าเรามีสติกำหนดรู้ เราจะอยู่อย่างมีสุขมากเหลือล้ำ ตัวกิเลสทั้งหลายไม่ครอบงำ เพราะเรามีซึ่งพระธรรมประจำใจ ขอบคุณค่ะ
ยังก็แม่ อ่ะ ตบมือให้นางอีกแน่